เช็คเป็นไงบ้างครับวันนี้ลงไปแล้ว เปิดตัวอย่างสวยงาม
ก็ ก็ถือว่าทำเอ่อ ทำให้รู้สึกเอ่อดีขึ้นครับเอ่อแล้วก็ทีมเก็บสามแต้มได้ด้วยตัวผมได้ได้ลงด้วยถือว่าเอ่อทำได้ทำได้ดีแล้วก็มีความสุขมากๆครับในวันนี้
แล้วเจอกองหลังญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าหนักกว่ากองหลังไทยไหม
ก็จริงๆก็ต่างกันเพราะว่าญี่ปุ่นกองหลัง เขาทั้งเร็วทั้งแข็งแรงอะไรเงี้ยแล้วก็มีมีเทคนิคดีด้วยอะไรเงี้ยเราไม่สามารถที่จะแบบเข้ากวดได้เลยถ้าเราก็ต้องมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นจากจากตอนอยู่ไทยลีกด้วยครับเพื่อที่จะเอาชนะเขาให้ได้
แล้วเดี๋ยวพูดถึงเกมหน้าหน่อยเดี๋ยวต้องได้อาจจะได้เจอกับอินเดียสตาเลยนะ
ก็ ก็คงเป็นเกมที่ที่สนุกครับก็หวังว่าตัวผมเองจะได้ลงสนามไปก็อยากจะทำผลงานให้ให้มันดีต่อเนื่องอะไรเงี้ยครับ
โอเคฝากอะไรถึงแฟนๆชาวไทยหน่อย
ครับก็แฟนบอลชาวไทยทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ตัวผมและก็ซัปโปโรด้วยนะครับผม